ครั้งที่แล้วนะครับเราพูดถึงการย้ายงานที่ทำไมเวลาที่พนักงานตำแหน่งเดียวกันเวลาเราย้ายออกเนี่ยแล้วก็เวลามีพนักงานเข้ามาใหม่เนี่ยถึงมีเงินเดือนสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆมันเป็นเรื่องกลไกธรรมชาติมาก เราลองนึกถึงภาพ ถ้าเรามีพนักงานมีนายกนายขอนะครับนายกนายขอเนี่ยจบที่เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เราสมมุติว่านายกเนี่ยไปทำงานบริษัท A นะแล้วก็นายขอเนี่ยไปทำงานบริษัท B เวลาผ่านไป 5 ปีเนี่ยให้สมมุติฐานบอกว่าทั้งสองคนเนี่ยได้รับเงินเดือนที่เพิ่มขึ้นที่เท่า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 กันเลยแปลว่า 5 ปีผ่านไปเนี่ย ทั้งสองคนจะอยู่ในเงินเดือนที่เท่ากันนะครับวันหนึ่งเมื่อนายขอเนี่ยต้องการที่จะลาออกจากบริษัท B นะครับบริษัท B ทำยังไงบริษัท B ก็จะมีการประกาศหาคนนะที่มีสเปคเนี่ยเหมือน นายขอณวันที่ลาออก ซึ่งแปลว่าอะไรนายกเนี่ยจะเป็นคนที่สเปคและทุกอย่างประสบการณ์เนี่ยเหมือนกับที่บริษัท B ต้องการเพราะเหมือนนายขอหมดเลย เพียงแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันคืออะไร สิ่งที่บริษัท B เนี่ยลืมนึกคือตอนนี้เราจ้างนายขอเนี่ยเขาจ้างตอนที่เป็นตอนเริ่มต้นเนี่ยเงินเดือนไม่เท่าปัจจุบันเมื่อผ่านมา 5 ปีเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ต้องการที่จะจ้างนายกอไก่เข้ามาทำงานในบริษัทนายขอไข่เนี่ยแน่นอนถ้าไม่เราไม่เพิ่มเงินเดือนให้กับนายกอไก่เนี่ย เขาคงไม่มาใช่ไหมครับเพราะนั้นนี่คือเป็นเหตุผลว่าเมื่อไหร่ที่เราต้องการที่จะจ้างพนักงานที่มา replace ตำแหน่งเดิมเนี่ยเรามักจะไม่ได้นึกถึงวันแรกที่เราเริ่มต้นจ้างเขา แต่เรามักจะนึกถึงอะไรนึกถึงวันสุดท้ายที่เรามีการจ้างเขาว่าเขามีคุณลักษณะขนาดนี้เรามี เขาเรียกอะไรมีความรู้ความสามารถแบบนี้ เราเลยอยากได้คนแบบนี้เข้ามาเพื่อให้งานเนี่ยมัน run สามารถ run ต่อไปได้เลย มันเลยเป็นเหตุผลว่าเมื่อไหร่ที่มีการย้ายบริษัทในตำแหน่งเดิมเนี่ยเงินเดือนมันมักจะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ ทีนี้วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยโดยทั่วไปอ่ะมันอาจจะมีหลายวิธีเนาะวิธีหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีที่ถูกต้องก็คือเราควรจะ keep คนเก่าไว้นะเรื่องของการ maintain ทำยังไงเราถึงจะ maintain พนักงานคนเดิมที่อยู่ในตำแหน่งเดิมได้ เพราะท้ายที่สุดเนี่ยไม่ว่าเราจะจ้างพนักงานคนใหม่มาเนี่ยเราก็ต้องมีการปรับเงินเดือนเพิ่มขึ้นอยู่ดี แต่สิ่งที่จะเสียไปคืออะไรเราอาจจะเสียพนักงานที่รู้เรื่องของ culture วัฒนธรรมบริษัท รู้สภาพแวดล้อม รู้ธุรกิจของบริษัทเราเนี่ยให้กับบริษัทคู่แข่งนะครับ ก็ถ้าคนไหนที่ได้ฟังของผมจนจบนะครับ แล้วเรามีความเห็นว่ายังไงบ้างเนี่ยยังไงลองคอมเมนต์กันมาบ้างนะครับ เพราะว่าจะได้มีเพื่อนๆคนอื่นเข้ามาอ่านนะเราจะได้แบบเป็นองค์ความรู้ที่สามารถกระจายสู่คนอื่นได้นะครับ